กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปแลกนะครับแพ็คนักเตะ นะครับที่น่าสนใจนะที่เข้ามาใหม่นะครับที่ใช้เหรียญเหรียญดาวแรกนะครับหรือว่าเหรียญ Nominating Contract นะ นี่นะครับแพ็คนี้นะครับนี่เลยนะครับเป็น Mid Season เอ็ม วี พี นะครับหรือว่าเป็นแพ็ค ผู้เล่นดีเด่นเหมือนอารมณ์ว่าครึ่งฤดูกาลนะครับ ฟอร์มดี นะครับแต่ละสโมสรนะนี่ครับก็จะมีเปดี้นะครับกาเบรียลเจซุสนะครับเดลเฟลนะครับทอสซาทิปเปียนะครับ คาวารัสเคเดียนะตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับปีกจากนาโปลีนะ นิโควิลเลียมนะครับไซมอนนะครับทิมเบอร์นะครับแล้วก็สโควินี่นะครับกองหลังจากอาตาลันตานะครับแล้วก็โซโตก้านะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ตัวที่ผมจะมาแลกนะครับตัวแรกเลยนะ นี่ครับกาเบรียลเจซุสครับ คือจะต้องลองอะตัวนี้นะต้องลองนะครับไม่รู้ว่าคล้ายๆอาวาเลสหรือเปล่านะ การเล่นนะครับสไตล์การเล่นจะคล้ายๆอาวาเลสไหมไม่แน่ใจนะครับสำหรับเจซุสนะ skill ก็เยอะพอสมควร นะครับ จัดไปเลยปะ เออแต่ผมว่าผมไม่ชอบแบบ ไอ้นี่เลยรูปแพ็คนี้นะ <laughs> แม่ง คือแบบ สีม่วงคือจะไปพาสเทลหรือว่าจะยังไงครับเนี่ย ได้ดูหน้านักเตะนี่แม่งม่วงทุกคนเลยอะ <laughs> เออแม่งคือแม่งทำหน้าม่วงมาหมดเลยอะวะ ทำไมทำมาแบบผมว่ามันไม่สวยนะเออการเนี้ยมันไม่สวยเลยนะครับ <laughs> มาครับแลกเจซุสกันเลยนะครับ นักเตะแม่งหน้าม่วงอะคิดดูอะ <laughs> โอ้โหแล้วดูการแม่งอะไรก็ไม่รู้ ดูเจซุส ธานอส เออแก๊งธานอสด้วยเนี่ย สีม่วงทั้งแพ็คเอ่อทั้งแพ็คเลยนะครับทุกคนเลยนะ มาครับเดี๋ยวเราไปอัพค่าพลังกันเลยครับ ไปครับเจซุสครับ อัพเลเวลกันเลยครับ ตันเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบหกนะครับเจซุสนะ อืมตันไหม
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I
โอ้เกินเดี๋ยวนะ ผมอ่านนี้ก่อนโอเคไปครับโปรซีดเลย
Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost.
มาครับ อัพ อ่า stat ด้านในกันนะครับสำหรับ play style นะครับผมไม่อัพเลยนะ เก้าสิบ หมดอยู่แล้วนะครับ เกมรุกแนวรุกผมไม่รับนะเออไม่อัพนะครับสำหรับนักเตะเกมรุกนะ พวกปีกพวกกองหน้านะครับส่วนมากผมจะไม่อัพนะไปครับอัพ stat ล้วนๆเลยนะสำหรับเกซุสนะครับ มาครับเดี๋ยวลองกด auto กันก่อนนะครับถ้ากด auto นะครับค่าพลังจะ overall อยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับมาดูพลังคร่าวๆนะ นี่นะครับ Finishing แปดสิบสี่ นะครับ การจบสกอร์นะครับ Heading เจ็ดสิบหก นะครับ ลูกปั่น เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ Heading แม่งจริงๆก็ไม่ได้ตัวสูงเลยนะเจสุดอะอืม speed แปดสิบสามครับ speed ต้น เก้าสิบสอง นะครับ Kicking Power เจ็ดสิบแปด นะครับ Jumping เจ็ดสิบเก้า หรือ Jumping ก็เยอะนะ balance เก้าสิบสี่ นะครับ Stamina แปดสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะขออัพแบบนี้แล้วกันนะสำหรับผมนะจบสกอร์แปดก่อน โอเคครับ จบสกอร์แปดนะครับ Passing ไม่ต้องอัพนะครับ การจ่ายบอลนะครับ กองหน้าไม่ค่อยจำเป็นนะ ส่วนการเลี้ยงบอลเหรอ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ เลี้ยงบอล เลี้ยงบอลครองบอล ball control แปดสิบสาม ก็โอเคนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เกมรุก speed ต้นนะครับ เก้าสิบสอง speed เออเน้น speed ก็ดีเหมือนกันนะจริงๆแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ต่อไปครับ low body นะครับ พลังการยิงความเร็วความอึดเหรออ๋อมี speed ด้วยนี่นา kicking power speed ต้นอีกนะครับ เออ น่าจะมาอัพตรงนี้เพิ่มนะ แปดสิบสอง เจ็ดสิบแปด อืม โอเค ไปดูต่อไปครับ อันสุดท้ายการเข้าปะทะนะครับ jumping เออเนี่ยผมเอานี้ออกดีกว่า jumping ความแข็งแกร่ง เอาออกไปหนึ่งไม่เป็นไรหรอกนะ heading ก็ไม่จำเป็นแล้วอ่ะผมเอาออกไปหนึ่งนะครับ แล้วมาอัพเพิ่มที่อะไรดีอะไออะไรนะ speed นะครับ นี่ เอาไปออกอีกหนึ่งดีไหมมันเหลืออีกหนึ่งแต้มนะครับ ผมไม่ได้เอาไปอัพอะไรเดี๋ยวมันจะเสียเอ่ออ่าเอานี้ออกแล้วกันนะครับ เอาเกมรุก speed ต้นออกไปหนึ่งนะ เกมรุก speed ต้นนะครับ เก้าสิบสอง ออกไปหนึ่งนะครับ แล้วไปอัพที่ low body นะครับ นี่นะครับ มันจะได้สองแต้มนะ เพราะมันมีสี่แต้มแล้วได้คืนมาสามแต้มนะครับ กดไปให้เจ็ดเลยแล้วกันนะ อ่า kicking power speed โอเค อย่างนี้ก็โอโอเคแล้วนะครับ สีเขียวหมดเลยนะ เออ ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ผมจะเป็น แปด ศูนย์ สี่ สิบเอ็ด เจ็ด สาม นะครับ สำหรับกาเบรียลเจซุสนะโอ้ตันอยู่ที่ เก้าสิบหก เหมือนกันนะครับ มาดูค่าพลังครับ อีกทีนะครับ อันนี้ที่ผมอัพเองนะ ball control นะครับ ก็ สูงแล้วนะ แปดสิบ ขึ้นนี่ก็คือว่าสูงแล้วนะ แปดสิบห้า นะครับ อ่า finishing นะครับ แปดสิบสี่ นะครับ การหม่งลงมาอัพเหลือ เจ็ดสิบห้า นะครับ ลูกปั่น เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ speed นะครับ นี่เลย แปดสิบห้า เก้าสิบเอ็ด นะครับ โอ้โห เออ เนี่ยมันต้องเน้นอย่างนี้นะ ไหนๆเจซุสก็มาทางแบบไวๆแล้วนะ ยิง power ครับ ยิงแรง แปดสิบ นะครับ balance เก้าสิบสาม stamina แปดสิบหก เหมือนเดิมนะครับ แปด ศูนย์ สี่ สิบเอ็ด เจ็ด สาม นะครับสำหรับกาเบรียลเจซุสนะครับ ไปครับ proceed เลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปจัดลงทีมกันครับ มาครับ จัดเจซุสกันเลยนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ กาเบรียลเจซุสตันอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ เมื่อเอาลงทีมแล้วตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับ แม่งขัดใจหน้าม่วงจริงๆนะดูดิ การคนอื่นเขาแบบ เออ มันดูไม่เท่เลยดูดิหน้าม่วงเฉยนะครับ ก็สำหรับใครจะอัพนะครับ กาเบรียลเจซุสนะครับ อัพตามผมได้เลยนะ ถ้าชอบสายเดียวกับผมนะครับ สายนี้นะ ไม่อัพทีม play style นะครับสำหรับผมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องไปลองเล่นสักหน่อยนะครับสำหรับเกซุสนะ
A M and I'm up again. I got
เน้นแรงครับเน้น แรงตัวเนี้ย
tired eyes, need a cup of blend, that's right. In the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming.